พารามอเตอร์เป็นกีฬาทางอากาศที่ได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้ เพราะเป็นกีฬาที่ตอบความฝันของทุกคนที่อยากจะบินได้บนท้องฟ้าเหมือนนก ซึ่งพารามอเตอร์ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็ก นักบินสามารถแบกบนหลังเหมือนแบกเป้ได้ ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะ สูบเดียว 210 ซีซี ให้กำลัง 12-15 แรงม้า ในการแข่งขันสามารถปรับแต่งเครื่องยนต์ขึ้นไปถึง 22-25 แรงม้า น้ำหนักโดยรวมแล้วจะน้อยกว่า 25 กิโลกรัม ส่วนอัตราความเร็วในการบินอยู่ที่ 40-55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสมรรถนะของร่มด้วย เมื่อเติมเชื้อเพลิง 10 ลิตร จะบินได้ประมาณ 3 ชั่วโมง ดังนั้นถ้าสภาวะอากาศเอื้ออำนวย การบินแต่ละครั้งจึงไปได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตร นายสมานพรหมนารี ประธานชมรมกีฬาการบินอินทรีอีสาน ดีกรีโค้ชนักกีฬาพารามอเตอร์ทีมชาติไทย มีประสบการณ์ในการเล่นพารามอเตอร์มานานกว่า 20 ปี ได้บอกว่ากีฬาประเภทนี้ต้องอาศัยสภาพของท้องฟ้า และมีลมแรงพอที่จะสามารถขึ้นบินได้ เป็นกีฬาที่ต้องใช้ทักษะอย่างสูง นักบินทุกคนจะต้องผ่านการฝึกฝนมาจนชำนาญก่อน จึงจะสามารถขึ้นบินได้
และการที่จะเล่นอากาศยานเบาพวกนี้หรือร่มบินพวกนี้เนี่ยต้องมาฝึกกับคนที่เป็นหรือครูที่สอนเป็น แล้วก่อนที่เราจะขึ้นบินทุกครั้งมันจะมีการ safety ดู1อุปกรณ์ นะครับ แล้วก็ร่างกายเราพร้อมไหมนะครับ แล้วก็2การวางแผน เราต้องวางแผนอยู่ตลอดเวลาในการบิน ระหว่างที่เราบินไปถ้ามันมีปัญหาเราจะไปลงด้านไหน เราจะบินไปยังไง4สภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศคือตัวแปร สภาพอากาศแปรปรวนไหม เราควรจะบินไหมสภาพอากาศอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องเรียนรู้ให้ลึกซึ้งก่อนครับ ก่อนที่จะบินนะครับ
ช่วงเดือนมิถุนายนปี 2555 ที่ผ่านมา นายสมานได้นำนักกีฬาพารามอเตอร์ทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนบีชเกม 2012 ที่ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพ โดยมีโจอี้บอย นักร้องแรปเปอร์ชื่อดังของเมืองไทยเข้าร่วมในทีมนี้ด้วย และสามารถคว้ามาได้ 8 เหรียญ ได้แก่ 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง ทำให้ทีมชาติไทยสามารถคว้าอันดับที่ 2 รองจากจีนเพียง 1 เหรียญเท่านั้น ถือได้ว่าประสบความสำเร็จและกระตุ้นให้คนที่สนใจหันมาเล่นกีฬาพารามอเตอร์กันมากขึ้น
พอแข่งที่ไหหยางเนี่ยความหวังของเราก็คือ มันมี4เหรียญทองเราต้องการ1เหรียญทองก็เป็นที่พอใจของประเทศไทยแล้วครับเพราะเป็นการแข่งขันครั้งแรกเราก็มีแค่ว่าโอเคเราก็จะทำให้ดีที่สุดแต่ผลปรากฏว่าเราได้ถึง3เหรียญทอง3เหรียญเงิน2เหรียญทองแดงมันปีความประทับใจมากที่ผมเป็นโค้ชได้ไปแข่งขันมีเพลงชาติขึ้นสู่ยอดเสามันทำให้เรานี่ภูมิใจและขณะนี้ประเทศไทยยังอยู่อันดับ1ของโลกนะครับที่ว่าเป็นแชมป์ในการแข่งขันนะครับผมในปี 55 ที่ผ่านมาครับผม
ที่ชมรมกีฬาการบินอินทรีอีสานมีสนามเป็นลานกว้างไว้สำหรับฝึกซ้อม มีเครื่องเล่นพารามอเตอร์ไว้บริการ ซึ่งในทุกๆวันจะมีผู้ที่สนใจมาเข้ารับการฝึกบิน ส่วนข้อดีของพารามอเตอร์มีจุดเด่นตรงที่ใช้พื้นที่ในการบินขึ้นลงในพื้นที่จำกัดได้ และเมื่อ take off ออกไปแล้ว ก็สามารถบินอยู่ได้นาน และเมื่อไต่ขึ้นได้ระดับก็สามารถเบาเครื่องเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงได้ โดยอาศัยแรงยกจากอากาศร้อนหรือลมจากภูเขา จนสามารถไต่ระดับความสูงขึ้นไปได้ถึง 10,000 ฟีต ซึ่งสถิติโลกบันทึกไว้ว่าความสูงที่ทำไว้สูงสุดคือ 18,000 ฟีต จากระดับน้ำทะเล แต่ในกฎหมายไทยพารามอเตอร์บินได้ไม่เกิน 500 ฟีต หรือประมาณ 300 เมตรเท่านั้น ซึ่งนายสมานบอกอีกว่าใครก็ตามที่ได้สัมผัสกับการเล่นพารามอเตอร์แล้วจะชื่นชอบ เพราะเราได้ล่องลอยไปบนท้องฟ้า ดุจเจ้าเวหาที่โบยบินได้อย่างอิสระ
ผมก็อยากเรียนเชิญ สมาชิกหรือ พี่ๆน้องๆที่สนใจการบิน อยากจะเชิญให้มาร่วมกันทำกิจกรรมการบินนะครับ สถานที่นะครับที่เราฝึกก็ต้องถนนสาย บ้านเลื่อมเชียงยืนนะครับกม.3นะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 50 ไร่นะครับ เอาไว้สำหรับเพื่อนนักกีฬาที่ชอบบินนะครับ ส่วนที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกก็คนละ 1,000 บาทครับ และเราก็สามารถเราเซ็นรับรองให้ว่าต้องไปสอบใบอนุญาตลายเส้นของนักบินได้ เพราะว่าในชมรมเราก็ขึ้นสังกัดกับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh.